มาแล้วครับ ผมรู้ว่าทุกท่านรอคอยกันอยู่ใช่ไหม กับนะครับดาวพฤหัสที่จะขยับโยกย้ายในวันที่ 19 เมษายน 2566 ตรงนี้ และในครั้งนี้ก็จะเป็นของชาวลัคนาราศีพฤษภ ลัคนาราศีที่ดาวพฤหัสนั้นจะขยับโยกย้ายไปเป็นราชาโชคแต่ไปอยู่ในเรือนวินาศ ไปเป็นราชาโชคนะครับแต่ไปอยู่ในเรือนวินาศ พฤษภก็เหนื่อยหน่อยนะ ต้องลุยต้องสู้แล้วดาวพฤหัสนั้นมาจากเรือนมรณะแล้วก็มาจากเรือนลาภะ ด้วยกฎเกณฑ์ของโหราศาสตร์ตรงนี้นะครับแฝงไว้ด้วยอะไรที่เป็นรายละเอียดลึกๆชาวลัคนาราศีพฤษภก็อย่าเพิ่งตกใจไปเฮ้ยมาจากเรือนมรณะด้วยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพฤหัสไปอยู่วินาศอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมคงจะให้คำนิยามง่ายๆก่อนว่า มันมีหลายสิ่งหลายอย่างหรือมีงานหลายๆอันที่คุณเองต้องเข้าไปจัดการ นะหรือปัญหาต่างๆของคนอื่น ที่บางทีก็ทำให้เราเองจุกจิกใจไม่น้อย นะครับยกตัวอย่างเช่น ปัญหาของบริษัทหรือองค์กรที่เราเข้าไปทำอยู่ ปัญหาของคนใกล้ตัวที่บางครั้งแล้วก็มาให้เราเข้าไปช่วยจัดการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทองหรือปัญหารอบๆตัวของเขาที่ตัวมันเองนั้นจัดการไม่ได้แล้วเราต้องมีส่วนเข้าไปช่วยจัดการ อย่างไรก็ดีดาวที่อยู่ในเรือนวินาศหรือพฤหัสที่อยู่ในเรือนวินาศตรงนี้แล้วเป็นราชาโชคตรงนี้ ถ้ามองในแง่กลับกันถ้าเกิดชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นการเดินทางไปต่างประเทศ การไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดไกลๆหรือต่างประเทศไกลๆกลับล้วนแล้วแต่ส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเอง แต่ก็ยังนะครับวงเล็บว่าต้องเหนื่อยนะไม่ใช่ได้อะไรมาแบบง่ายๆหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุน ก็อย่าไปทำให้เกิดปัญหาอย่าไปกวนน้ำให้ขุ่นเดี๋ยวเขาไม่หนุนขึ้นมาแล้วจะยุ่ง นะครับในแง่กลับกันนะครับใครที่เข้ามาสนับสนุนคุณหลังจากช่วงดาวพฤหัสอยู่วินาศตรงนี้ไป น่าจะเป็นการสนับสนุนแบบลับๆหรือไม่เปิดเผยหรืออาจจะให้คุณไปเป็นนอมินีช่วยเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้มันไม่พ้นกฎเกณฑ์ตรงนี้ที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายสิ่งหลายอย่างหลังจากนี้ 19 เมษายนนะครับที่เข้ามาสัมพันธ์ในชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภ น่าจะเป็นการเข้ามาแบบบังเอิญบังเอิญด้วย ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับเป็นการเข้ามาแบบบังเอิญบังเอิญฉะนั้น ต้องบอกกับคุณก่อนเลยว่าอะไรก็ตามที่คุณเองนั้นจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับบางอย่างเป็นการแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งก็ขอให้คุณได้รู้ว่า นะครับการแก้ไขปัญหาต่างๆตรงนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะจุกจิกและเหนื่อยใจกับมันบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็จะแก้ไขไปได้ด้วยดี นะมีโอกาสที่ไอ้ดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนวินาศตรงนี้มันไปอยู่ร่วมกับดาวราหูพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะราหูเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะคือเรือนการงานมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานใดงานหนึ่งหรือสองงานหรือกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องลับๆแน่ๆในชีวิตของคนเรานั้นมันมีอะไรที่เป็นความลับได้หลายอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นมีคนออกทุนให้คุณและให้คุณเป็นบริหารให้คุณออกหน้าคนอื่นเขามองเขาก็เสมือนกับคุณเป็นเจ้าของแต่จริงแล้วเปล่าคุณเป็นคนที่เข้าไปบริหาร แต่ว่าเป็นเงินของคนอื่น หรือในทางกลับกันคุณอาจจะเอาเงินของคุณให้คนอื่นไปบริหารในงานอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งหรือสองตัวอย่างที่ซินแสหมิงพยายามจะหยิบยกให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภฟังแล้วให้เข้าใจ นะครับ เมษายนนะครับ19 เมษายนดาวพฤหัสกำลังจะย้ายก็อาจจะมีจุกจิก ยุ่งยากอยู่บ้างพอเข้าพฤษภามิถุนาช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเตรียมหรือการจะทำอะไรหลายๆอย่างแน่นอนที่สุดครับมันเริ่มที่จะมองเห็นเค้าลางที่คุณจะได้เข้าไปทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็พอมาในช่วงเดือนกรกฎาสิงหาช่วงนั้นจะยุ่งๆอยู่บ้างแล้วก็ระวังสุขภาพนิดนึงดาวพฤหัสที่อยู่วินาศเนี่ยระวังทั้งสุขภาพตัวเองแล้วก็สุขภาพของญาติผู้ใหญ่ที่สูงคนสูงอายุด้วย แล้วก็กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาผมดูแล้วน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้นแต่ก็ย้ำนะครับว่าดาวพฤหัสที่อยู่วินาศตรงนี้ หลายสิ่งหลายอย่างจะเข้าไปทำนะครับหรือคุณจะริเริ่มอะไรก็ตามไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปบอกใครมากหรือไปขอความเห็นขอคำแนะนำหรือว่าไปเล่าอะไรให้ใครฟังมากต่อให้คุณได้เยอะได้เงินเยอะได้อะไรเยอะจากงานอะไรก็ตามก็ไม่จำเป็นต้องไปเล่าให้ใครฟังเยอะเกินไปเก็บอะไรบางอย่างไว้กับตัวไว้ในใจบ้างเหตุผลเพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลดีอะไรมากมายนักที่คนอื่นจะมารู้เรื่องอะไรของคุณนะครับ แล้วถามว่าดาวพฤหัสที่อยู่วินาศตรงนี้ไปส่งผลอะไรด้านความรักไหมจริงๆดาวความรักนั้นต้องดูจากดาวดวงอื่นสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ แต่ดาวพฤหัสที่อยู่วินาศก็บอกอะไรได้ไกลๆเหมือนกันนะครับว่าถ้ามีความรักเข้ามามันมักจะเป็นความรักในลักษณะที่ไม่ค่อย 100% เท่าที่ควร นะครับหรือ การคบหาของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเข้ามาหาเราในขณะที่เรายังโสดเราอาจจะบอกใครมากไม่ได้เพราะว่าดวงมันเหมือนกับจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องลับๆอะไรทำนองนั้น แต่ก็ไม่ได้เสียหายทั้งหมดไปนะครับบางครั้งแล้วในทางกลับกัน ชาวลัคนาราศีพฤษภไอ้ดาวแบบเนี้ยผมเคยสังเกตมาหลายครั้งแล้วไม่ว่าจะเป็นช่วงดวงประจำปีดวงรายเดือนหรืออะไรก็ตามบางครั้งแปลกมากคุณอาจจะไปพบรักจากโลกออนไลน์หรือไอ้พวกแอปอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องของการหาคู่อะไรก็ได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับในยุคปัจจุบันแต่ผมขอให้คุณดูให้ดีก็แล้วกันนะว่าไอ้คนที่เจอนั้นมันตรงปกหรือไม่ นะเข้าใจไหมชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านทั้งหญิงทั้งชายแหละใช้กฎเกณฑ์พยากรณ์เดียวกัน นะและสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภว่า นะครับหลังจากดาวพฤหัสขยับย้ายตรงนี้แล้วไปอยู่ร่วมกับดาวราหู อยู่ในเรือนวินาศนะครับแต่ราหูจะฉากออกในช่วงประมาณตุลาคมก็ยังคงเหลือดาวพฤหัสอยู่ดวงเดียวที่อยู่ในเรือนวินาศ การทำอะไรที่เป็นเรื่องลับๆนั้นบางครั้งจำเป็นเพราะว่าบางอย่างมันถูกจัดสรรมาแบบนั้นแต่ผมก็ไม่ได้แนะให้ไปทำอะไรที่มันเป็นเรื่องเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนะครับ หรือว่าอะไรที่เป็นความผิดคุณดูแล้วมันเทาจนเกินไปหรือว่าไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่ามันผิดหรือมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนชาวลัคนาราศีพฤษภก็ปฏิเสธไป ก็แล้วกันผมก็แนะกันไว้ตรงๆแบบนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีซินแสหมิงไปก่อนนะครับสวัสดีครับ